สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องนะครับให้คุณติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับโอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกกันครับก็เป็นเรื่องของผลการแข่งขันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็จบกันไปด้วยผลสกอร์สามประตูต่อสองด้วยกันเป็นแมตช์แบบสุดมันเลยนะฮะซึ่งสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับทางฝั่งของแมนยูเราเนี่ยก็มาในระบบแบบเดิมนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของตัวผู้เล่นโดยที่ฝั่งขวาเป็นวันบิซาก้าส่วนประตูเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมครับกลางคู่ครับก็คือกองหลังตัวกลางนะวารานคู่กับอีแวนนะครับวารานกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็ดันโลเป็นแบ็กซ้ายในเกมวันนี้นะครับซึ่งแดนกลางนะครับก็มีคอบบี้ไมนูนะครับมีเอริกเซนกลับมาเป็นตัวจริงนะครับมีบรูโน่ขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แนวรุกแรดฟอร์ดกลับมาเป็นตัวจริงนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยกลับมาใช้กานาโชนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นแอนโทนีครับแต่ว่านัดนี้เลือกใช้กานาโชทางฝั่งขวาแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับส่วนหน้าต่อเป้าก็เป็นราสมุสฮอยรุนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเรื่องของการทำประตูนะครับครึ่งแรกชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งของแมนยูเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็เสียประตูแบบไม่ง่ายนะฮะในช่วงครึ่งแรกนะครับต้นเหตุมันก็มาจากลูกนิ่งนะครับแล้วก็จัดการกันได้ไม่ดีประตูแรกแน่นอนครับว่ามีการพูดถึงโอนาน่าด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เกมรับของแมนยูก็เหมือนกันนะครับที่จัดการกันได้ไม่ดีประตูที่สองที่เสียก็จัดการกันได้ไม่ดีควบคุมกันได้ไม่ดีเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่ามันเป็นประตูที่เสียกันค่อนข้างง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีความผิดพลาดแบบเดิมๆข้อผิดพลาดหลายๆส่วนแทบจะทุกส่วนในช่วงครึ่งแรกเยอะมากๆนะครับแต่ว่าครึ่งหลังครับแมนยูมายิงประตูได้นะครับจากกานาโชในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับเป็นลูกตีไข่แตกนะฮะ สองหนึ่ง แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดกานาโชก็ไปยิงประตูที่สองนะครับเป็นประตูตีเสมอ สองสอง นะฮะแล้วก็มายิงอีกหนึ่งประตูจากฮอยรุนแซงขึ้นนำ สามสอง นะครับในนาทีที่แปดสิบสองนะฮะซึ่งครึ่งหลังเนี่ยแมนยูเล่นดีตั้งแต่ต้นครึ่งหลังจนยันท้ายเกมเลยนะฮะซึ่งภาพรวมนะครับครึ่งแรกก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วแต่ว่ามีข้อผิดพลาดแล้วก็ไม่ละเอียดแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีทั้งเรื่องของโอกาสการจบแล้วก็ยิงได้รวมไปถึงความมุ่งมั่นยังมีอยู่แล้วก็มีเรื่องความทุ่มเทการบีบแดนบนนะครับวิ่งกันทุกตัวนะฮะแล้วก็สุดท้ายช่วยกันเล่นช่วยกันผ่านวิกฤตมาได้นะครับจนทำให้ทีมเนี่ยแซงกลับมาชนะ สามสอง ด้วยกันนะครับส่วนประเด็นอื่นๆครับก็ต้องมีการพูดถึงในรายของราสมุสฮอยรุนนะครับหลังจากที่โดนวิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับว่า ยิงแต่ในบอลทั่วยุโรปนะครับแต่ว่าในลีกเนี่ยยังยิงไม่ได้ครับตอนนี้ก็เจ้าตัวเนี่ยยิงให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็จังหวะการยิงก็ถือว่าตวัดได้แบบรวดเร็วมากนะครับก็แสดงความยินดีกับราสมุสฮอยลุนด้วยนะครับหวังว่าประตูประตูเนี้ยจะเป็นประตูแบบเรียกเรื่องของความมั่นใจแล้วก็เอาไปสานต่อในเกมนัดถัดไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นประตูที่เจ้าตัวเนี่ยปลดล็อกได้แล้วแล้วก็เราจะได้เห็นว่าพวกพี่ๆเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็วิ่งเข้าไปดีใจกับฮอยรุนด้วยนะครับเหมือนกับแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ปลดล็อกได้ละนะฮะหลังจากที่โดนวิจารณ์แล้วก็โดนกดดันอย่างหนักมาก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีหน้าตาแฮปปี้นะครับเป็นอย่างมากภาษากายก็ชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยดูผ่อนคลายแล้วก็ปลดล็อกได้นั่นเองนะครับเรื่องต่อมาครับก็ต้องกล่าวความชมไปที่เจ้าหนูเรโดกราโชครับที่ในเกมวันนี้ถ้าดูดีครับมันจะมีบางจังหวะที่ยังมีเรื่องของการตัดสินใจที่ไม่ดีนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังบางจังหวะควรจ่ายแต่ดันเป็นยิงนะครับบางจังหวะควรที่จะไปแต่ว่าดันเป็นว่าดึงบอลคืนหลังแล้วก็ส่งคืนหลังไปแบบดื้อๆก็มีเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายครับก็ต้องให้เครดิตเกี่ยวกับการยิงสองประตูในเกมวันนี้ของกานาโชครับที่ทำให้ทีมเนี่ยกลับมามีโมเมนตัมที่ดีอีกครั้งตั้งแต่การยิงประตูแรกในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ยิงอีกหนึ่งประตูแล้วก็แซงขึ้นมากลับมาชนะฮะจุดเริ่มต้นนะครับมันก็มาจากการยิงประตูแรกของกานาโชนั่นแหละทำให้แมนยูเนี่ยเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้แล้วก็มีลูกฮึดกลับมานะครับจริงๆนอกจากในรายของกานาโชแล้วแล้วก็ฮอยรุนแล้วเนี่ยยังมีนักเตะรายอื่นที่ทำได้ดีด้วยนะครับการกลับมาของวารานการกลับมาของเอริกเซนก็ทำให้เกมแดนกลางแล้วก็เกมรับเนี่ยมันดูที่จะโอเคแล้วก็มั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือการดันบรูโน่ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับในตำแหน่งที่ถนัดทำให้การสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าตอนที่มีการดันแม็กโทมิเนลงไปเล่นในก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าในเกมวันนี้จะมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะแต่ก็ดูที่จะมีเรื่องของรูปแบบการเล่นที่โอเคพอสมควรเหมือนกันนะฮะหลังจากที่นักเตะเหล่านี้กลับมาประจำตำแหน่งเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับปัญหาเรื่องของแมนยูก็ยังคงเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกนิ่งนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมคอมเมนต์กันไปนะครับแมนยูมาเสียลูกนิ่งถึงสองประตูครับในช่วงครึ่งแรกนะฮะแล้วก็ปัญหาเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดกับแมนยูเรานะครับมันเกิดกับแมนยูมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะเกี่ยวกับการต้องรับมือเกี่ยวกับลูกนิ่งในแต่ละเกมอย่างเช่นเกมพบกับบอร์นมัธเราก็โดนเกี่ยวกับเรื่องของบอลกลางอากาศแบบนี้แหละเข้ามานะครับหรือจังหวะบอลครอสเข้ามาอย่างเงี้ยแมนยูแนวรับของแมนยูเนี่ยจะจัดการได้ไม่ค่อยดีนะครับและเกมวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราโดนจากแอสตันวิลล่าถึงสองประตูด้วยกันนะครับและที่สำคัญครับก็คือเรื่องของแนวรุกที่ มีการบ่นกัน มีการวิจารณ์กัน เอาสถิติมาเคาะกันนะครับ ก็คือแนวรุกของแมนยูเนี่ยทำประตูไม่ค่อยได้แล้วก็ยิงประตูไม่ได้นะฮะ หลายเกมติดต่อกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับทางกานาโชก็ยิงได้แล้วนะฮะ ในรายของทางแรดฟอร์ดก็จัดแอสซิสต์ให้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงราซุนฮอยรุนก็ยิงได้แล้วนะครับ มันก็เป็นการยุติสถิติหรือคำวิจารณ์ด้านลบที่มีการวิจารณ์ก่อนเกมกันไปนะครับ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่มาเป็นประเด็นหลังเกมด้วยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของกลุ่ม Ineos หรือว่าทีมงานของทางเซอร์จิม ในเกมวันนี้ครับ เราจะได้เห็นว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่ปรึกษาหรือคนสนิทของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมานั่งชมเกมอย่างที่สื่อดังๆเนี่ยเขามีการ confirm กันออกมาก่อนเกมนะฮะ ซึ่งก็มานั่งชมเกม แล้วก็แน่นอนครับว่าต้องมีการวิเคราะห์ มีเรื่องของแนวคิดอย่างแน่นอนครับว่าควรปรับตรงไหน แล้วก็ควรเสริมควรแก้ไขอะไรอย่างไรนะครับ หลังจากนี้ ซึ่งถ้าดูจากสีหน้าค่าตานะ คาดเดากันออกมาก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีการยกเครื่องใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ในตอนนี้ทั้งเรื่องของทีมงานหลังบ้าน หน้าบ้าน นักเตะอะไรต่างๆที่อาจจะต้องมีการแก้ไขเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าแมนยูก็มีการเน่าเฟะมานานหลายปีนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือประเด็นหลังเกมนะฮะที่เอามาเคาะกัน แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะฮะ และในส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของสโมสรแมนยูเรานะครับ โดยตอนนี้แมนยูของเราเนี่ยไปมีข่าวเชื่อมโยงกับจูเลียนวอร์ดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของสโมสร Liverpool นั่นเองนะครับ หลังจากที่มีการ confirm ในเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟมีการยืนยันซื้อหุ้นของทางสโมสรได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ หลายฝ่ายเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยที่จะเข้ามากำกับดูแลทางด้านฟุตบอล ซึ่งชุดเก่าเนี่ยก็อาจจะต้องมีการโละครั้งใหญ่ออกไปนะครับทำให้ชุดใหม่ที่เซอร์จิมเนี่ยกำลังมองกันเอาไว้แล้วก็เล็งกันเอาไว้เนี่ยน่าจะเข้ามามากมายหลายคนเลยทีเดียวนะครับโดยที่ตามรายงานล่าสุดจากเทเลกราฟมีการระบุออกมากับว่าจูเลียนวอร์ดคือชื่อที่กลายมาเป็นม้ามืดนะครับที่น่าจะได้รับตำแหน่งบทบาทเบื้องหลังของสโมสรแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งทางจูเลียนวอร์ดครับทำงานให้กับเบื้องหลังของสโมสร Liverpool ในฐานะแมวมองตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับก่อนที่จะขยับขึ้นมาแบบเรื่อยๆทั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาแทนที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวอร์ดเนี่ยตัดสินใจลงจากตำแหน่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับทำให้ตอนนี้ยังไม่มี ต้นสังกัดหรือว่ากำลังว่างงานอยู่นั่นเองนะครับซึ่งทางยูเรียนวอร์ดเนี่ยเป็นคนดึงนักเตะชื่อดังอย่างเช่นลุยส์ ดิอาซนะครับดาวินนูนเยสมาเล่นให้กับ Liverpool แต่ผู้อำนวยการทางด้านกีฬารายนี้ตัดสินใจประกาศลาออกจากการทำหน้าที่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง และก็พ้นจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับแม้ว่าทางเซอร์จิมแรคลิฟเนี่ยตามรายงานก็คือชื่นชอบแดนแอสเวิร์ดของนิวคาสเซิลมากกว่าครับแต่ในกรณีนี้อาจจะเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าทางสโมสรแมนยูหรือว่าเซอร์จิมเนี่ยต้องยอมจ่ายค่าสัญญาสำหรับการดึงแดนแอสเวิร์ดที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับทำให้รายชื่อของยูเรียนวอร์ดกลายมาเป็นที่กล่าวถึงกันในตอนนี้ครับเช่นเดียวกับดูกี้ฟิตแมนของคริสตัลพาเลซพอลมิเชลอดีตผู้อำนวยการของโมนาโกแล้วก็ยังมีเปาโรบาดินีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดลิกกี้มาซาร่าอันเดรียนเบต้าของทางแอตมาดริดก็มีรายชื่อเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งหมดครับรายชื่อที่มีการเคาะกันออกมาก็เป็นตัวท็อปทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยมองได้ว่าจะได้คนทำงานที่เป็นตัวท็อปฝีมือดีเข้ามาบริหารหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะไม่ต้องทนกับพวกแบบ director ที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลหรือมีความรู้น้อยหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกแล้วนะครับส่วนข่าว gossip อื่นๆครับที่น่าสนใจครับแมนยูเนี่ยก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับจอนโจสคาวินี่ครับแล้วก็รวมไปถึงราดูดรากูซินนะครับสองแนวรับจากลีกอิตาลีนั่นเองนะฮะที่แมนยูกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับก็เป็นกองหลังตัวกลางทั้งคู่นะครับตามรายงานออกมาจากนักข่าวสังกัดตุโต้ยูเว่ครับมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังจับตามองแนวรับในช่วงตลาดมกราคมนี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ตอนนี้มีรายชื่อของสคาวินี่แนวรับของอตาลันตาที่กำลังฟอร์มดีแล้วก็ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายรวมไปถึงดรากูซินแนวรับของเจนัวก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูให้ความสนใจอยู่นั่นเองนะครับตามข้อมูลจากตูโต้ยูเว่ครับมีการระบุกันออกมาว่าจากข้อมูลที่พวกเราเนี่ยรับทราบมาก็คือแมนยูกำลังจับตามองนักเตะในตำแหน่งแนวรับอย่างใกล้ชิดพวกเขาชื่นชอบจอนโจสคาวินี่อย่างมากแต่ผมรู้ว่าพวกเขาเนี่ยยังติดตามราดูดรากูซินจากเจนัวเช่นเดียวกันผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยวางแผนลงสนามเรื่องของการซื้อนักเตะในช่วงมกราคมแต่ต้องเป็นไปตามปัจจัยที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นครับก็มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าค่าตัวของสคาวินี่น่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรครับโดยความเป็นไปได้มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวหรืออาจจะเป็นตกลงล่วงหน้าในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ไปนะฮะตกลงกันเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปซื้อกันในช่วงซัมเมอร์อะไรประมาณนั้นนะครับและทางแมนยูเนี่ยต้องแข่งกับเรอัล มาดริดรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกครับที่ให้ความสนใจแนวรับของอตาลันตารายนี้อีกด้วยนะครับก็รอติดตามกันครับเป็นสองแนวรับที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างบ่อยเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ เรื่องของเป้าหมายของแมนยูเพิ่มเติมนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ตามรายงานจาก Evening Standard ครับมีการระบุออกมาครับว่ายูซุฟ ฟาวาน่ากองกลางของโมนาโกเป็นเป้าหมายระยะยาวของทางสโมสรแมนยูเรานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ครับที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำแล้วก็มีข่าวอย่างหนักว่าเตรียมย้ายมาร่วมทีมพร้อมๆกับเซอร์จิมแรคลิฟนั่นก็คือชองแคร์โตดิโบนะครับซึ่งตอนนี้มีโอกาสทั้งคู่โดยเฉพาะในรายของโตดิโบนี่แหละที่มีข่าวหนักแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับถ้าเกิดแมนยูดำเนินการแบบเป็นจริงเป็นจังในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับส่วนเรื่องของตีโมเวเนอร์ครับตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าเอเบไลซิกทีมดังจากลีกเยอรมันตกเป็นข่าวพร้อมเปิดทางให้ติโมเวเนอร์ศูนย์หน้าของทีมย้ายทีมได้อีกรอบครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวลือเรื่องของการย้ายทีมในช่วงตลาดกลางซีซั่นครับโดยที่อาจจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเคยมาล้มเหลวที่ chelsea มาแล้วนะฮะแล้วก็ย้ายกันออกมามาอยู่ที่เอเบไลซิกณปัจจุบันครับต้องยอมรับว่าติโมเวเนอร์เองก็ไม่สามารถการันตีเรื่องของโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องได้ทางนักเตะเนี่ยก็เตรียมที่จะหาโอกาสหรือความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับทางต้นสังกัดตามรายงานจากสปอร์ตวิวก็รายงานชัดเจนนะครับว่าไลซิกตัดสินใจขายเวเนอร์ออกจากทีมอีกคนในช่วงตลาดเดือนหน้าหรือว่าเดือนมกราคมนะครับโดยที่มีสโมสรอย่าง Manchester United แล้วก็เวสต์แฮมที่ให้ความสนใจนะครับนี่คือทีมที่ระบุได้ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะส่วนทีมจากลีกอื่นๆก็มีทีมจากลีกสเปนอะไรประมาณนั้นครับที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่โรมาโน่แล้วก็นักข่าวดังๆ confirm กันออกมานะครับว่าแนวรุกที่แมนยูสนใจก็มีพวกกิลาซี่ตีโมเวเนอร์อะไรประมาณนั้นครับที่แมนยูเล็งกันเอาไว้อยู่นะครับอาจจะเป็นแบบตัวเลือกแบบระยะสั้นยืมตัวมาใช้งานอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับที่จะเป็นการซื้อขาดส่วนการต่อสัญญาครับตามข้อมูลจากโรมาโน่มีรายงานกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United มีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลินเดเลิฟแล้วก็อารอน วานบิซากาที่มองได้ว่ายังเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของทีมแบบระยะยาวนั่นเองนะครับโรมาโน่มีการระบุออกมาครับว่าแมนยูยังมองว่าลินเดเลิฟอยู่ในแผนการสร้างทีมของสโมสรทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตและก็เตรียมที่จะมีการดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเซนเตอร์ชาวสวีเดนรายนี้โดยเร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้โดยที่ในรายของวันบิซาก้าก็เช่นเดียวกันครับถึงแม้ว่าแมนยูมีเงื่อนไขขยายสัญญาปัจจุบันกับแบ็คขวารายนี้ออกไปอีกหนึ่งปีด้วยกันแต่ทางสโมสรยังไม่ดำเนินการเรื่องดังกล่าวนะครับเพราะว่าความต้องการของทางสโมสรก็คือจับนักเตะเซ็นสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวนั่นเองนะครับกรณีดังกล่าวนี้ครับมันก็จะคล้ายๆกับเดียโกดาโลครับแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสของทีมย้อนกลับไป ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับที่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับเงื่อนไขขยายสัญญาไปอีกจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าทางสโมสรเนี่ยจะมีเงื่อนไขต่อสัญญาฉบับเดิมอีกหนึ่งปีก็ตามแต่ว่าทางสโมสรเนี่ยไม่ได้เลือกใช้นะครับโอเคนี่คือรายงานกันออกมานะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ